อ่ะต่อไปคิวสามมา
ใช่เหรอมึงให้แชทแทงด้วยเหรอ
บวกสามลบหนึ่งก็ได้สองไงได้สองใช่ครับไอ้
ไอ้เชี่ยเจ๋งจัดแล้วมึงมีเท่าไหร่อ่ะ
เหลืองก็มีทุนร้อยหนึ่ง
ขอร้อยหนึ่งเติมมาห้าพันเหรอหรือเท่าไหร่ สองพัน
เอาไม่ทันมาไม่ทันใช่อ่ะพี่สองพันไปซื้อเข้ามา
แต่เสมอใกล้มาแล้วนะ
ไม่เอาไม่แทงเสมอเพราะว่าหาไม่ได้
คือถ้าเสมอมารอบนึงมึงยัดเสมอต่อเลยนะกูจะบอกให้
ใช่เหรอแต่มันยังไม่เห็นมันออกเลยตอนนี้
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมาแล้วเดี๋ยวมันใกล้มาแล้ว
ไอฮอตเร็ว ทำ
แต่กูไม่เล่นแล้วนะ
อืมดีแล้วอย่าไปเล่นเลยน้องก็เล่นเอาเอาเหรียญมาขายแล้วก็ให้คนดูนี่แหละแจกคนดู
เนี่ยเสมอมาแล้วเนี่ย
ไปไอควายเนี่ยไงตัวเก่งเนี่ยไอฮอตไอโง่ ไป ตัวเก่งเลยแหมโตในบ่อนไอสัตว์ เรียบร้อยดิ บอกก็หวานนี่นู่นนี่นั่นดิ
ตีส้มตีส้ม ลองลองให้กูรอบนึงดิส้มกดทันปะ
ไม่ทันโอ้ช้าไปพี่ เฮ้ย ของแท้พี่เอส เอาพี่เขารู้ว่าพี่เป็นเซียนหักปากกาเขาไม่เอา
เดี๋ยวกูดูให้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 
ไอคิวคิวสี่ใครมาเลยพิมพ์มาเลย
กูกูเดาแม่งอาจจะเป็นเสมอว่ะ
ไว้ ไว้ก่อนเลยเสมอเนี่ยหนักเลย
ไม่กูอะส่วนมากกูจะลงสิบนะแค่สิบลงสิบ
ใช่ก็เล่นทีสิบเลยน้องก็เล่นทีสิบหมดเลยเนี่ยพี่
เสมอออกว่ะ
เฮ้ย ไอ้เหี้ย บ้าไป
ไม่ไม่เชื่อกูไง
ใครก็
กูคิดว่าเสมอมาย้ำว่ะเต๋ ลงสักสิบไม่เสียหายนะถ้ามึงเชื่อกูตะกี้เนี่ยจบแล้ว
จะแทงเหลืองใช่ไหม ไม่เอาไม่เอาไม่ ไม่เอาไม่เอา ใช่พี่จะพูดคำนี้ตอนนี้เราลง ไม่ออก
เสมอมาอีกรอบอะเต๋
เหลืองเว้ยเอ้ยเก่งมาก
ไม่เกือบ
ไอเต้บิตตี้ ต่อไหม
เนี่ยช่วงเนี้ยอ่ะเสมอเสมอแม่งก็ชอบมาเว้ย กูจะบอกให้
เนี่ยน้องเหลืออีกไม่เดือนน้องจะถอดแล้วเนี่ยไอ้น้องจะเอาไปขายแล้วเนี่ย
ใช่เหรอ
ใช่ใช่ครบร้อยอะ เอาไปขายแล้ว แล้วก็ไปแจกให้คนดู
เชี่ยรวยจังวะ
เพราะคนดูเพราะคนดูเล่นได้เงินไง
รวยจัด
ไม่รู้ว่ามีเงินพอแจกหรือเปล่าเนี่ย เหลืองต่อไหม เหลืองนะ เหลืองนะ
ไม่ออกแล้วตี
ไม่เขาเขาเป็นคนเลือกพี่ น้องไม่ได้เป็นคนในนี่น้องชิลมากเลยเนี่ยเหลืองนะโอเค
ขอเสมอตาหนึ่งดิขอเสมอตาหนึ่งดิเสมอให้กูตาหนึ่งดิ
ตาไหนตาไหน
ตาเนี้ย
ไม่ออกหรอกพี่ชาย เห็นปะ เห็นเปล่า
อุ้ย ได้เสี่ยวนะได้เสี่ยวนะได้เสี่ยวนะ ได้เสี่ยวนะ ได้เสี่ยวนะ
ต่อไหม อยากหาคนที่แม่งหักปากกาเซียนนะแบบท้ายแม่งตอนนี้มีถูกละถูกสูงสุดอ่ะคือสี่ครั้ง ไม้เดียวสี่ครั้ง
เฮ้ยมึงมึงเล่นกับแชทก็รวยแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยแชทแม่ง
เหลืองอีกโอเค
แชทแม่งตัวไอ้นี่
ไม่ก็ให้ต่อคิวให้เขาต่อคิวกัน พวกโดนแบน
เกาะ ดีเว้ยเอาจริงๆดีเว้ยการที่ได้เล่นแบบเนี้ยโคตร
เออกูลืมบอกไอ้ตีอ่ากูไปดูคลิปมามีคนโดนจับเพราะว่าเปิดแบบนี้ด้วยนะ
ไปพี่ ฮะ
ใช่ ถามแชทดิ ลองไป search ใน YouTube อ่ะ
เอาชิบหายละเอาชิบหายละ
จริง
ไม่แต่น้องไม่ได้
มันไม่คือคือต้องบอกงี้ว่ามันมันอันเนี้ยมัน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 คือพนันในอีกรูปแบบหนึ่งแล้วแล้วต่อให้มันจะเป็นของในเกมก็จริงแต่ว่ามันมันไม่ใช่ไงมันคือการเป็นเหรียญมันมันคือเหรียญมึงอ่ะมึงลองไป
ไม่ใช่คือ
search หาไป search ดูอ่ะมันมันจะมีอยู่
อ่ะรู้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 แต่ก็แต่ก็ถ้ามันเป็นก็ก็จะไม่เล่นไงก็จะไม่เล่นแล้วไงทั้งนั้นอ่ะ
เพราะว่า เออมันต้องนอก stream
อ๋อต้องเล่น
มันมันมันการมันเป็นการชักชวนไงมันเป็นการชักชวนเป็นห่วงเป็นห่วง
หรอ อ๋อไอ้เหี้ยตัวไหนนะที่ไปเล่นตามกูนะกูจะฆ่าพวกมึงนะไอ้เหี้ยมึงอย่าปัญญาอ่อนเดี๋ยวน้อง
แล้วมึงจะกินข้าวอะไรอ่ะเดี๋ยวจะได้ส่งมาให้ตอนเวลามึงโดนชอบกินอะไร
อะไร <laughs> ไม่น้องไม่ได้ไม่ได้ไอ้นี่เลย เออ ไอ้เหี้ยเอ้ยงั้นเราต้องปิดไตรภาคของเราแล้วว่าทุกคน เราต้องปิดไตรภาคเราแล้วว่า
ไม่ปิดไม่ต้องปิดแล้วตีเพราะว่าสุดท้ายแล้วมึงก็โดนย้อนอยู่ดีไหนๆมึงก็เล่นแล้วมึงก็เล่นไปเลย มึงปิดไม่ทันแล้ว
<laughs> ก็โดนจับหมดอ่ะกูก็แจ้งหมดอ่ะเพียงก็เคยเล่นไอ้เหี้ย
อ้าวแต่กูไม่ได้ใน stream นี่
เมาล้อไม่เคยเล่นในตีมกูเปิดหลาเลย
แต่กูโดนไงกูโดนกูบอกว่า <laughs> อันเนี้ยเป็นสิ่งที่ไม่ดี
<laughs> ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
ทันมันเป็นการเตือนคนดูไง
ไม่เกี่ยว
แต่กูก็โดนบ้าอ่ะกูเล่นแล้วกูโดนกูไม่ได้ได้เหมือนมึงนะอันนี้คือได้เหมือนมึงชักชวนอ่ะ
ไม่เกี่ยวอ่ะ ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่มีการชักชวนเราไม่ได้ชักชวน เราไม่ได้ชักชวนใครเลย
เอาง่ายกูติดแป๊บเดียวอะถ้ามึงไปอะกูมึงนานอะกูอะถ้านับเป็นวินาทีอะ
รู้ได้ไง รู้ได้ไง
เอาเขานับเป็นวินาทีไงใครใครนานสุดไงตอนนี้มึงน่าจะนานกว่ากูอะ
เออ ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว เอาไงวันเนี้ย
เล่นเรซิ่งเดี๋ยวคุยแผนกับน้องๆก่อน
โอ้ โอเค
จริงมีแก๊งหนึ่งเขาหาอยู่นะแต่ว่าเราไม่น่าจะไอ้นี่ไหม
ฝ่ายจัด โหดไหมโหดไหม
มันก็โหดแล้วแต่ว่าเราซ้อมด้วยมันจะดีไหมอะ
ไม่เอาจริงเราเราเรา ไม่เอาจริงเราเราอะไรอ่ะที่แก๊งอะไรอ่ะมึงเกิดทำเหี้ยอะไรเนี่ย
อืม
ไม่ใช่หมายถึงว่าแบบกลัวแชทมันจะลำนู่นนี่นั่นไง
ได้โอเคเหรอ
โอเคครับ
เอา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 
เฮ้ยเจอกันรอบจริงดีกว่ามันไม่ดู
ไม่เอาเอาเอา
เฮ้ยไม่เอาเจอรอบจริงดีกว่าไม่
ไม่สน
เขาเขาหาวัน
เอาไม่เอา
ไม่รอบ
ที่สิบหกอยู่อ่ะ
ไม่เอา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 เจอรอบจริงดีกว่า
รอบ โอ้กลัวดีกว่าไอ้เหี้ย
มันไม่เอามันปัจจัยมันเยอะปัจจัยมันเยอะปัจจัยมันเยอะ
กลัวดีกว่า ป่วยกลัวไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวไปผมผมผม
กลัว
เอาผมแคร์
หน่อยนะพี่สักหน่อย
ไอ้สัตว์
น้องๆผมแคร์น้องๆ
เอา
สักหน่อย
ไม่เอาไม่เอา
ก็เปิดศึกไหนๆก็เปิดศึกก็เปิดศึกกันไปเลยก็ตอนนี้ก็เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยวัดกันอีกทีไงค่อยวัด
ใจเย็นๆใจเย็น
วัดกันเออ
กันตอนแข่งอีกเออไอ้เหี้ยก็เหมือนแมน
ซ้อมไปเลย
ไม่เอาไม่ต้องไม่ต้อง
ยูอ่ะ แมนยูกับลิเวอร์พูลจะเจอกันน่ะ แต่ขอเป็นลิเวอร์พูลนะ
เดี๋ยวมันไม่มันเดี๋ยวรายการมันดูไอ้นี่มันต้องเข้มข้นเจอกันรอบเดียววัดหนองไปเลย
โอ้ยเหี้ยแค่ซ้อมซ้อมซ้อมและแก้
จะซ้อมเองพี่
ซ้อมและแข่งจริงก็มาแล้วไอ้เหี้ยกูบอกให้
แต่มันจะเป็นศึก TikTok แล้วแบบว่ารอบปูเสือมันจะไม่
TikTok ใน YouTube อะไรเต็มอ่ะ
มันมัน
ถูก
บอกเลย
มันล่ำไปแล้วมันล่ำไปแล้ว
เนี่ยอะไรแบบเนี้ยดีมันชกกันยังไม่ได้คำตอบไงถ้าซ้อมพรุ่งนี้มันได้คำตอบเลย
เออ
มันเหยียดหยามยันแข่งเลยกันอ่ะ อันนี้ตอนนี้มันซัดกันยังไม่ได้คำตอบไง
กล้าให้เขาเป็นแมนยูอ่ะกูเป็นลิเวอร์พูลอย่างนั้นอ่ะ
เฮ้ยพี่ตีพี่ตีเปิดไมค์นะอย่างเงี้ย แถวสี่ห้องบน
พี่ตีบอกขอเป็นลิเวอร์ไอแมนยูดีกว่า ศึกแดงเดือด
แต่แต่กูนัดลายลักษณ์ไว้เดี๋ยวจะไว้ก่อนแล้วกันนะลายลักษณ์อะ
เอาเอาเลยเอาต้องเอา เราต้องดูวิธีเล่นไอ้เหี้ยเราได้เราเราเรียนรู้จริงเว้ยเราแพ้เนี่ยเราเราได้เรียนรู้
สุด
เอ้ยพรุ่งนี้ไม่เหมือนเดิมถ้าเปลี่ยนหลังเปลี่ยนหลังบ้านแล้วแล้วไอไอไอเนิร์ฟเป็นไปไปคุมตัวทีมอ่ะตอนนี้คือตัวทีมเราไม่มีจริงแหละจุดอ่อนเราก็คือตัวทีมด้วยแหละไอเนิร์ดใช่ปะคือตอนเนี้ยตัวทีมเราเป็น feel แบบ feel แบบเฉพาะการอ่ะก็คือสั่งก็คือค่อยทิมอ่ะจริงๆแล้วมันควรจะมีแบบทิมแบบล็อกเลยเว้ย
ไม่เอาเอาเอางี้ไหมล่ะเอาเอากูล็อกล็อกหลังบ้านไหมล่ะ เอากูล็อกหลังบ้านไหม
อะ
ให้กูเล่นหลังบ้านไหมล่ะ
หลังบ้านไหนพี่
หมายถึงให้พี่ไปเล่นหลังบ้านไหมล่ะ
หลังบ้านเราไม่ไม่ผมเล่นแล้วแต่ผมผมให้เนิร์ด
เพราะเพราะว่า
พี่เซคุมอยู่หลังบ้าน
ไปเล่นแผงหน้าผมคุมผมคุมเองหลังบ้าน
เพราะว่าถ้ากูเล่นหลังบ้านกูสามารถคอคอหลังบ้านให้เปลี่ยนบ้านได้ไงกูอ่านเกมได้อะ หรือว่ามึงจะไปเล่นกลางไฟอ่ะเล่นตัวชุบเพื่อนอ่ะ
ให้ผมดีกว่าผมก็ผมก็ให้ผมก็ให้สับบ้านได้อยู่
พี่จะเล่นกลางดีแล้วเพราะพี่ชุบไม่ตาย
พี่เล่นสนับพี่ต้องเล่นตรงกลางอยู่แล้วนี่เล่นสนับอ่ะ
นั่นก็ถ้าจะเล่นกูก็เล่นมีดไง ก็เปลี่ยนให้คนมาเล่นในนี่ก็ได้มีดอ่ะ
งั้นงั้นก็ได้ถ้าพี่จะเล่นหลังบ้านก็เหนื่อยหน่อยนะ เพราะว่าไอ้เนิร์ดไม่มีมีคอแล้วนะ
เดี๋ยวจะให้กูเดี๋ยวเดี๋ยวให้กูเล่นเดินคู่กับไอ้ปาร์คล่ะ
เป็นเรื่องนะ
ไม่ไม่ใช่หมายถึงกูกับไอ้ปาร์คชอบไปเล่นด้วยกันอยู่แล้วมึงถ่ายปาร์คดิ
<laughs> ก็ตอนนี้มันมีไอ้เนิร์ดไปได้ไงปาร์ค
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อเดี๋ยวจะมาเล่นกับไอ้ปาร์คเหรอ
ไม่พัดละ ใช่ครับพี่
เพราะว่าส่วนมากกูกับไอ้ปาร์คอาจจะชอบชอบไปอยู่หลังบ้านกันกับมันกับมันสองคนอ่ะมันจะเป็นคนยืนให้กูแล้วกูเป็นคนชุบไง
ผมไม่ได้อยู่หลังบ้านละ ไปสามก็ได้จริงๆอ่ะ
ได้แล้วไปสามก็ได้เพราะว่าพี่เล่นสนับไงถ้าอย่างนั้นอ่ะ เวลากูเล่นกับไอ้ปาร์คกูก็เล่นกูก็ใช้สนับ
แต่พี่อ่ะอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกได้เลยพี่อ่ะถึงบ้านมันไวนะไม่ว่าจะเล่นกับใครอ่ะพี่พี่ว่าผมว่าพี่เล่นตัวทีมอ่ะโหดโหดแล้วคือผมจะเห็นเลยคนแรกๆที่ถึงถึงบ้านมันคือจะเป็นพี่เนี่ยไม่พี่ก็อาตีอะถ้ามันอยู่ด้วยอ่ะเพราะว่าอาตีมันอ้อมโลกเลยอ่ะ
กูไม่ได้อ้อมมาเดกูเล่นอ่ะ
เออใช่เพราะงั้นพี่เล่นดีไง
พี่ตีไม่ได้รอคำสั่งเปลี่ยนบ้านแต่พี่ตีไปอยู่แล้ว
ไม่ไอตีมันจะไม่อยู่ตรงนั้นเลยอ่ะ
ไปอยู่แล้ว
มันเหมือนสิบเก้าต่อยี่สิบอ่ะไอ้เหี้ย
สายบู๊
คุย
อ่าอ่าจริง
พี่ติสายบู๊พี่ติสายบู๊
ไม่แต่ว่าถ้ากูตายกูก็ไปลึกเลยนะไอ้เหี้ยถ้ากูตายกูก็ไปลึกเลยเพราะว่ากูอ่ะจะเล่นล้วงล้วงก่อนใช่ไหมพี่อาจจะเล่นล้วงตรงกลาง
งั้นเหมาะกับพี่อย่างเงี้ย
ไฟก่อนล้วงปุ๊บเหมือนกูต่อยต่อยต่อยวิ่งอ่ะต่อยบูทอ่ะแล้วกูก็จะหาเพื่อนเพื่อนศพตรงนั้นก่อนแล้วกูค่อยไปบ้านไปบ้านเขาแต่ถ้ากูตายอ่ะกูก็จะไปเลยไง
เออ อันนั้นอันนั้นอันนั้นแหละที่เหมาะพี่ใช่อันเนี้ยผมว่า
แต่กำลังหาวิธีอยู่ว่าทำไงถึงจะไม่ได้เสี่ยงขนาดนั้นอะ
ไม่มันไม่เสี่ยงขนาดนั้นถ้าถ้ามีแผงที่ล็อกไว้ที่จะบุกบ้านแบบที่ไอ้เนิร์ดล็อกแล้วเนี่ยอันเนี้ยพี่จะไม่เสี่ยงแล้ว
เออก็ได้ ไงเนยก็ไปกับพี่ก็ได้
ตอนเนี้ยมันจะไม่เสี่ยงแล้ว ประเด็นคือตอนนี้คือ
แล้วสรุปจะเอาจะเอาไอ้ปาร์คไปหรือเอาไอ้พัดไป
ไอ้ปาร์คดีกว่า กูว่าเอาไอ้ปาร์คดีกว่าให้พัดระเบิดไฟกลางดีกว่า
ให้พัดระเบิดไฟกลางเหรอ
เออก็จริงต้องมีไอเวทไอพัดเบิร์ดให้อ่ะตอนแรกอ่ะตอนคิวฟีดต้นต้นไฟอ่ะคือแม่งรัวจัดเลยไปโอ้โหเลยแต่คือดึงศพเราแม่งแพ้นั่นแหละ
กูว่าไอ้ปาร์คก็บุกบุกบุกดีไอ้เฮียออดอะไม่ได้ไอ้เฮียออดอาจจะติดเล่นอยู่ตรงนั้นอะ
แล้วน่ะ
คือคือกู
เอ้ยออนเล่นดีอยู่นะพี่
คือก็มันติดเล่นอยู่ตรงนั้นไงก็มันจะตีอยู่ตรงนั้นอะจนกว่ามันจะตายกันไปข้างนึงอะ คือเรียกมันก็ไม่หันอะคือกูจะเอาอะกูจะเอามันให้ได้กูจะฆ่าแม่งอะ
ช็อตนึง ช็อตนั้นไงพี่เตย
กูจะฆ่าแม่งอะและ
ช็อตที่พี่บอกว่ากำแพงต้องไปแล้วกำแพงไปแล้ว
เออและและศพ
เออ
ตายอีก
กูเห็น
และและและ
ตายอีกแล้ว
ได้
ศพก็อยู่ตรงนั้นอะเป็นร้อยอะศพอยู่ตรงนั้นอะ
ได้
ไม่มีใครใครเคลื่อนให้มันนะก็อยู่งั้นก็ตีตายมันก็เกิดมาแล้วมันก็ตีตายอีกมึงไม่เห็นหรอที่มันบอกว่าตายเรื่อยๆอะนั่นแหละเขาชุบมา
ได้ตรงกำแพงสนามบินทะเลทรายอ่ะที่ผมเรียกมันไม่รู้จะเรียกยังไงแล้วอ่ะ
ใช่ชุบมา ชุบมาแล้วก็ฆ่าเขาอีกอะ
เรียกจนเหนื่อยอ่ะไอ้เหี้ย
ตายสามเพราะว่า
เรียกจนเหนื่อยอ่ะ ธรรมดา
ช็อตมันช็อตมันไหล
อีโก้อี
ไม่อย่างนี้ก็ได้อย่างนี้ก็ได้ถ้าเล่นแบบนี้ก็ได้แต่ว่าก็ต้องก็ต้องล็อกกันไว้เลยอะคือ
ช็อตมันไหล อย่างนี้แหละ
ยืนคู่กันไปเลยอะ คู่กันไปเลยอะหาเพื่อนให้เจออะ แต่วงนี้มีคนซ้อมเหรอ นายปาร์คมีปะ
ผมลองไล่ทักให้อยู่ครับ
แล้วไรลักษณ์ซ้อมมาไหนอะไรลักษณ์อะ
ไม่รู้ว่าเขาจะว่างไหม
ไปเถอะ
เขาบอกหลังสิบเจ็ด เจ็ด
ก็ขอเวลาให้แน่นอนดิขอเขาแน่นอนดิ
แต่ต้องบอกอ่ะจะลงวันให้เดี๋ยวบอกให้ ไม่รู้ว่าเขาจะซ้อมแบบปืนหรือเปล่านะ
ผมลองทักถาม
เพราะว่าเขาเขา
ดีเอ็ม เอช อยู่ครับไม่รู้ว่าว่างไหม
เอาดิดีเอสอ่ะเก่งนะ
เฮ้ยตึงตึงนะที่หนึ่งนะ
ดีเอสอ่ะ
แต่ผมลองทักอยู่ไม่รู้ว่าจะว่างไหม
ที่หนึ่งนะ เออมึงทักเดมึงทักเด
ทักพี่ตั้มไป
แต่กูอะอยากเล่นมีดเว้ยกูเล่นสนับแล้วกูรู้สึกเบื่อ เอาจริงๆอะ
มันพี่ก็ต้องหาสนามคนหนึ่งที่เป็นประจำอ่ะเทรดเข้ามาเลยอ่ะ
แม่ง แม่งน่าน่าเบื่อแบบน่าเบื่อเหี้ย
ใช่สนามมันน่าเบื่อจัด
ๆมันไม่เท่อะกูอยากเท่อะกูอยากแบบเท่เหมือนมาโคแบบแทงหลังแล้วก็แบบวิ่งเอียงแล้วก็แทงอะ
สนามมันน่าเบื่อ
ให้เธอให้เธอเล่นนะ
ทำได้อยากทำได้ไหม
ก็กูไปฝึกมาถามไอ้นี่ไอ้แฟรงค์เลย
แล้วได้ใช้ไหมสนามการจริง
ยังไม่ได้ใช้เลยอะทำไม่เป็นอะยังทำไม่ติดเลย
ไว้ก่อนได้ไหมงั้นทำไม่เป็นก่อนได้ไหม
ก็ก็เดี๋ยวก็ก็เดี๋ยวฝึกไงก็ก็ถ้ากูได้เล่นมีดอะก็ตั้งใจฝึกไงถ้าไม่ให้เล่นก็ไม่ฝึกไงก็ปิดคอมนอนอะก็แค่นั้นเอง
เราไม่เป็นก่อนได้ไหม อ๋อ มันก็ได้แหละ
ถ้าได้ถ้าเล่นมีดถ้าเล่นมีดก็ยังมีมีไฟอะแต่ถ้าเล่นสนับก็นั้นอะก็นอนก็เรียกกูแล้วกันเวลากูมา มันไม่มีไฟอะมันไม่มีแบบไฟอะงั้นไอ้เหี้ยยอดอะเอามีดที่ใครคิดว่ากากที่สุดอะเปลี่ยนอะกูแค่นั้นอะ
อืม อืม
ใครคิดว่าตัวเองกากที่สุดยกมือ
ขอวัดนะขอชิงมีดนะงั้นอ่ะ
แต่มีด เอฟ พี เอส สูงหัวแข็งโป๊ก
อ่างั้นใครงั้นไม่ต้องวัดฝีมือแล้วใครคอมกากสุดเล่นมีดตอนเนี้ย อ่ะมึงว่ามาอ่ะอายอดอะไรอ่ะมึงอ่ะกูให้พูดตอนนี้
คอมกากเล่นมีดลั่นนะครับลุง
เอาไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยคอมนี้ก็โหดเหมือนกัน
แต่ทิกโฟนะผมทิกใหม่โฟนะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเอาคอมกาก อ่ะใครกากสุดอ่ะตอนเนี้ยเดี๋ยวเปลี่ยนเลยอ่ะยอดสเปคอะไร
อุ้ยเอากัน
อันนี้เปรียบกับใครนี่ลุง
มึงอ่ะเอามึงเดี๋ยวกูถามก่อนอ่ะมึงสเปคอะไร
ผม ไอ ห้า เจ็ดสิบสอง
เปรียบกับลุงอะไรยอดไปป่ะ
อ่าแล้วกูอ่ะเก้าเก้าห้าศูนย์สาม เอ็กซ์ ดีกันเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลย
คนมัดมือชกอ่ะ
เปลี่ยนเลย
มัดมือชก
เปลี่ยนไปไปสนับเลย
เมื่อกี้ทั้งบอกลายเส้นนะเขาไม่เปลี่ยนอะไร
เออแล้วมึงบอกแล้วมึงบอกเก้าพันแปด
ถ้าเขาขอดูอ่ะพี่ทำไงอ่ะ
เปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลยไปเปลี่ยนเลย
ไอ้ดวงไอ้ดัดอ่ะผมเห็นนะ
โอ้ยมันโหด มันโหดกูเห็นมันฝีมือแบบ
ฝีมือคัดหน่อยไม่ได้หรอ
จบแล้ว
ลุงจับผมตาย
ผู้เล่น ผู้เล่นไม่พอใจในอาวุธไป
เอางี้เอางี้อ่ะถ้ามึงชนะไอ้เฮียเวทได้ถ้ามึงชนะไอ้เวทได้กูให้มึงเป็นตัวจริงเลย
นั่นเห็นไหมพี่เนิร์ดยังอันนี้เลย
ถ้ามึงชนะไอ้เวทได้หรือไอ้พัดได้กูให้เป็นตัวจริงเลยโอเคปะล่ะ งั้นวันพรุ่งนี้มึงไปเริ่มซ้อมกับมันเลยขอมันห้าวินอ่ะ แต่มึงชนะไม่ได้ก็เอาไปเลย
โอเคผมสนับก็ได้โอเค
เออ
เปลี่ยนเรื่องอย่างนี้
โอเค
ยอดยอดอ่ะลองยอด
ลูกกูต่อยแรงเลยแหละ
เฮียโดนเกียร์
เอางี้ดีกว่ากูอ่ะมีสองคนที่กูจะเปลี่ยนเนี่ยมึงค่อยไปวัดไก่เซน โอเคป่ะ
ไม่ไอเซนสนับอยู่แล้วพี่ไอเซน
เอาเหรอโอเค
เฮ้ยลงผมล็อกไว้
สนับมาเล่นปืนมันมันน่าจะเหมาะอยู่เว้ยเลยน่ะ
วันนี้เห็นวันนี้มันโชว์มันดันโชว์เองไงเซนมันดันโชว์จับไม้เองวันเนี้ย
เฮ้ยไอไอบาโคตั้งกรุ๊ปดิมีดเราอ่ะไม่มีดเราอ่ะมึงวัดเลยเนี่ยมีดเราอ่ะไม่มี
เราด้วยเหรอ
เออไม่ใช่หมายถึงให้มาโคไอมาไอมาโคมึงเอางี้เอางี้ ถ้ามึงอยากใครอ่ะอยากเปลี่ยนใช่ไหมอยากเปลี่ยนอ่ะสมมติไอ้เหี้ยยอดเนี่ยถือสนับอ่ะถือสนับใช่ไหมมึงไปขอท้าชิงกับใครก็ได้ในมีดอ่ะ แล้วมึงถ้ามึงแพ้มันปุ๊บมึงก็ท้าชิงใหม่จนกว่ามึงจะชนะมันอ่ะไป
อ๋อได้
แล้วถ้าใครชนะถึงได้เปลี่ยนกับพี่ ใช่ไหม
เออ
ทำไมพี่ไม่ดวลเองทำไมพี่ให้มาคน ถามคือ
ไม่เดี๋ยวกูก็เก่งแล้วไงตอนนี้แต่กูตอนนี้กูไม่เก่งไง ตอนนี้กูไม่เก่งไงมึงก็ต้องรอก่อนสิเฮีย
ไอเตอร์ชอบ
ตอนนี้กูยังไม่เก่งไงเดี๋ยวกูเก่งกูยังไม่วัดไงกูวัดไปกูก็แพ้ไง ก็รอกูเก่งก่อน
นี่โดนเกียนไอ้ยอดโดนเกียน
งั้นไอ้ยอดมึงไปคัดมานะโอเคป่ะ
ไอ้ยอดมันก็จิ้มไปนี่เดี๋ยวไอ้ดัดก่อนเลยดิ
อ่ามันก็จิ้มไอ้ดัดเด็ด มันก็จิ้มไอ้ดัดเด็ด
เออ
ไม่ถ้าพี่ยอดอยากเล่นผมหลบให้ได้
ไม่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 อันนี้คือกดเลยอันนี้คือกดเลยถ้าจะเปลี่ยนต้องคัดไม่
มึงก็วัดเลย
ไม่มีอันนี้นะ
ไม่มึงไปวัดเลยแล้วมึงก็ส่งคลิปมาหรือว่ามึงมึงมาบอกกูก็ได้
ไม่แล้ว นั่นถ้าดัดหลีกพี่ก็เอาพี่ก็
ไม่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 
ผมเล่นสนับเอง
โอ้คิดว่าจะปฏิเสธไอ้เหี้ยเอาเลยดีกว่า
ถ้าดัดหลีกพี่ก็เอา
โอ้ยแล้วมึงลองไปเล่นไหนอ่ะต่อยต่อยอยู่โดนไม้ทะลุต่อยต่อยอยู่โดน
เฮ้ยเอาไอ้ไอ้ว่านะตัดปัญหาเลยง่ายมึงมึงฝากบอกไอ้ตะเลยดิบอกว่าให้ทำสกินหมัดเท่ๆให้เขาหน่อยได้ป่ะแบบลายเขาคนเดียวอ่ะ
ต่อยต่อยอยู่โดนลำครั้ง
ไม่เหี้ยคุยคุยเล่นสนับนะกูจะบอกให้มันไม่ได้มีความเท่เลยเออถ้ากูต่อยตายอะว่าไปอย่างแต่ไอ้เหี้ยมันต่อยไม่ตายอะดิคือมันไม่มีความเท่เหมือนกูวิ่งสะกิดเขาอะแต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 ะโอ้และใครเห็นไอ้เหี้ยไม่มีใครเห็นไอ้สัสเว้ยมึงดูเนี่ยว่าอ่ะกูกูกูจะพูดแบบตรงๆกูจะพูดตรงๆว่าไม่อ้อมเนี่ยนะไอ้เหี้ยอ่ะมึงดูไอ้เหี้ยเวทไอ้เหี้ยมีคนไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเขาเปรียบไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยออนเป็นเมสซี่แล้วกูอ่ะไล่ทุบอ่ะอึ๊บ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 
โอนาน่าไง
แม่ที่กูไปถามไอ้ตีไงมึงจะไม่ได้หรอว่าไอ้ตีเขาชมระดับบ้างปะไอ้เหี้ยตีบอกเขาไม่เขาไม่คุยอะไรเกี่ยวกับสนับพี่เขาบอกว่าไอ้เหี้ยออนเป็นเมสซี่อ่ะกูอ่ะไล่ทุบพี่บ่ายกูไล่ทุบเป็นยี่สิบสามสิบตัวไอ้เย็ดแม่
ใจ
คุย
ยังไม่เห็นไงมันยังไม่เห็นไง
ไอ้เหี้ย
พี่อาจจะเป็นมาราโดน่าก็ได้
ไม่แต่แต่ในแข่งสนับมันอาจจะ damage
ใช่ใช่พี่ใช่
ก็ถ้าถ้าถ้า damage แรงเอาโอเคกูกูเล่นแต่ถ้ามันโง่แบบเนี้ยกูไม่เล่น
ซ้อมมาตั้งแต่แรกไง
งั้นกูก็ไม่งั้นกูก็เล่นมีดไปก่อนไงถ้าอย่างนั้น
ไม่ได้ไม่ได้เนี่ยไหนใจเนี่ย
งั้นกูเล่นมีดแล้วไอ้เหี้ยเท่สุด
แรงนะสนับจริงๆ
ไม่แรง
ใหม่ทิกใหม่
ไม่แล้วแล้วคำถามคือตอนเล่นมีดเนี่ยพอโดนตีหัวบวมเนี่ยเปลี่ยนไปไหมไหม
เปลี่ยน
ไม่ไม่ไม่อันนี้ต้องถามก่อนก่อนจะบอกว่ามีดไม่เท่อีกไม่มีสกินไม่มี bubble fade ไม่เอาไม่เล่นไปไม้อีก
วันนี้เปลี่ยนไปแล้วด้วย
เรื่องอีก
ข่วย
แต่ผมเห็นผมเห็นนะมันมันมันพูดอยู่ว่าสนับตัวนี้มันชุบไม่หยุดเลยเว้ย
ไม่ไม่ไม่มีอ่ะไม่มีอ่ะมึงไปหาอ่ะถ้ามึงไปหาถ้ามึงไปหาเจออ่ะเดี๋ยวกูเล่นเลยถ้าเขาพูดอ่ะไอ้เหี้ยไอ้สัส ข่วยยัดแม่กูชุบชิบหายกูวิ่งกูวิ่งเลงไก่เวทก็ไม่มีใครเห็นหัวกูกูนั่งเปิดแชทไอ้เหี้ยเวทดูอยู่ก็ไม่มีใครเห็นหัวกูว่าสนับกูตึงอยู่ไอ้เหี้ย
เนี่ยช่องแชทไม่เห็นคุณงามความดีสนับเว้ย
เออแต่กูไม่เห็น
เหมือนของพี่ติอะพี่วิ่งอ้อมอะเห็นกันทั้ง stream อะ
ห่วย
ระดับระดับหายตัว
แต่มันต้องมีนะเวลาเพื่อนชุบพี่ต่อยตัดอ่ะโอ้โห
กูก็ต่อยอยู่แต่ก็ไม่มีใครชม
มีมีมีช่องแชทพิมพ์อยู่
ไม่มีอ่ะไอ้เหี้ย
ไอ้ช่องแชทพิมพ์หน่อยดิเดี๋ยวแคปไปเลย
มึงหาด้วยวันพรุ่งเนี้ย
ผมตอนนี้ผมคุยกับดีมเฮดไปเขาบอกว่าเดี๋ยวถามให้แต่ว่าน่าจะได้ซ้อมแต่ว่าอาจจะไม่ไม่แน่ใจว่าวันนี้ไหม
พรุ่งนี้สิเออวันนี้อ่ะวันนี้ถูกต้องแล้ววันเนี้ย
แต่เดี๋ยวต้องรอเขา เล่นรีจบ
สรุปสิบหกยังไงเนี่ยสิบหกแหละ
อะไรสิบหก
สิบหกเลยพี่สิบหกซ้อมเปล่า
ทำไมวะ
ก็ไอ้นี่ไงที่ไอ้ป้ามันหามาไม่ซ้อมเหรอพี่
ตึงไหมล่ะ
เอลเค
อ๋อ LK เหรอ
รอบจริงนี่ว่ารอบจริงนี่ว่า
อ่าถ้าคนดูมันลำกันก็ไอ้นี่กันได้
มันมีผลกับจิตใจเดี๋ยวมันจะเหนื่อยล้าก่อน เดี๋ยวมันจะมันจะไม่ไม่มีกระจิกกระใจ
ได้ได้ อันนี้ไอเซิร์กไอ้นี่นะ
สภาวะจิตใจไว้เล่นในแข่ง
ไอเซิร์กนะไอเซิร์กเป็นคนไม่อยากซ้อมนะ แชท LK นะ
เออดีมันดีกว่าทั้งคู่
เดี๋ยวเดี๋ยวว่าวันแข่งอ่ะถ้าพี่เอาสนับไปจับไม้
พวกกลัวได้หมด
ไม่รับผมเลย
เออเราไปเซิร์กเราไปเซิร์ก
ได้เลยชิว
เราไปเซิร์ก
ได้เลยเพราะว่าทุกวันนี้กูขายขายของไอ้เฮียลูกปั้นอ่ะมึงรับกูได้เลยเฮียกูไม่ได้มีผลได้ผลเสียแล้วทุกวันเนี้ย กูจัดไปเลย
งั้นเอางี้ไอ้เซิร์ก ถ้าแข่งอ่ะเอ่อถ้าเราซ้อมแล้วมีวันไหนได้ซ้อมกับ LK ถ้าเราแพ้อ่ะมึงทำรูปปั้นชักนมได้ไหม
เออมาดิเดี๋ยวทำให้มันด้วยเอาเอากระเจียวออกมาด้วยข้างนอกกางเกงอ่ะ ปั้นไอ้ชักอ่ะ
แต่รายการนี้ถ้าแชมป์ลุงอัพคอมให้ทุกคนนะ
คุยไอ้สัตว์
โอ้ยโอ้ย
ตังไหนล่ะไอ้เหี้ย
อัพคอมให้สนับเหมือนกันนะได้แชมป์
ได้อยู่นะได้อัพคอมให้สนับ
เออ
เอาพังอ่ะ
ขอขอแบบว่าเฉิดฉายอ่ะ
ขอเฉิดฉายเลยครับมันผมยังรันอยู่
ได้แชมป์ลุงแจกคอมสักสองเครื่องสามเครื่องเว้ย
ซี พี ยู พอ บอร์ดซื้อเองนะ
แล้วพี่จะเล่นไหมนี่
เล่นเล่น
ไม่ได้ไปแล้วนะ
ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปไปเยอะๆไปพักผ่อนไป
เออน้องเหนื่อยแล้ว
เฮ้ยมึงเอาพรุ่งนี้
แล้วเว้ยมึงเล่นดีแล้วแต่แค่ต้องแก้บางบางสิ่งที่ขาดนั่นแหละดี